สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านบทกลอนของพี่โซดาน้ำนะคะ สุดแซ่บรสชาติเปรี้ยวจี๊ดเจ็บไปถึงทรวงเลยค่ะ มอบไปไข่เนาะฟังดูนะคะ สะใจมาก พวกปากหมาด่าเขาทั้งเช้าค่ำไอ้เพจชั้นต่ำควงคู่ไอ้หนูผี ถ้าลุงพลพ้นคุกทุกคดี เชื่องานนี้แม่งคงชักกะอักตาย สุดยอดไหมคะ สมน้ำหน้า เพรตนรก เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ พวกปากหมาด่าเขาทั้งเช้าค่ำเพจชั้นต่ำควงคู่ไอ้หนูผี ถ้าลุงพลพ้นคุกทุกคดี เชื่องานนี้แม่งคงชักกะอักตาย สงสัยเรื่องจริงค่ะ พี่โซดาน้ำมันต้องกระอักเลือดแน่เลย แม่งต้องเอาถังไปไปวางไว้อะมันคงไม่พอ เพราะว่าเจ็บจี๊ดขอบคุณพี่โซดาน้ำมากนะคะ